นี่เลยค่ะ และไอเทมเด็ดต่อไปที่โฟนอยากจะนำเสนอนั่นก็คือ ฮะ อ๋อ พี่เบนเนทอยากนำเสนอเองเหรอ ดีเลยค่ะพี่เบนเนทโฟนขอพักแป๊บ ยังไม่หายเหนื่อยเลยเนี่ย เอาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ เจ้าเนี่ยเป็นไอเทมเด็ดที่ขาดไม่ได้สำหรับหน้าร้อนเลยนะคะ หน้าร้อนเนี่ยน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราต้องห้ามขาดน้ำนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอในแต่ละวันด้วยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญค่ะ เป็นไอเทมที่เหมาะที่จะซื้อให้กับคนรักด้วยนะคะ หน้าร้อนนี้รักใครให้เขาดื่มน้ำเยอะๆกันนะคะ นี่เลยแบบโฟนแบบนี้ ว่าแล้วก็สักหน่อย โอ้ยโอ้ยค่อยชื่นใจหน่อย เจ้าขวดน้ำนี้มันมีเวลาที่คอยเตือนและให้กำลังใจเราในการกินน้ำให้ได้ในปริมาณที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน แม้สีสันของขวดจะจัดจ้านแบบนี้นะคะ แต่ร้านนี้เขาการันตีว่าเป็น plastic food ที่ปลอดภัยต่อร่างกายแน่นอนค่ะ ตามมาซื้อกันได้ที่นี่เลยนะคะ